เหมือนเราเป็นคนที่ช่างเลือกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เวลาเราทานอะไรเข้าไปอะครับ เราก็จะคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดเป็นหลัก แล้วทีนี้พอเราได้ทำทานเองปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันดีนะ มันดีกว่าผักหรือว่าสินค้าเลยครับที่ตามท้องตลาดทั่วไปอะครับ เหมือนปกติเราซื้อมาเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ มันก็จะรู้สึกว่าจะเก็บได้นานกว่า แล้วก็ความสดความใหม่รสชาติก็จะดีกว่าครับผม แล้วก็ผักก็จะกรอบ เราเลยเลือกที่จะใช้วัตถุดิบที่ ปลอดภัยผ่านมาตรฐานของ Q ครับ และทีนี้เราก็อยากส่งสิ่งดีๆให้กับลูกค้าครับผมก็เลยใช้วัตถุดิบที่ผ่านมาตรฐานของ Q Restaurant มารังสรรค์เมนูให้กับลูกค้าทานครับผม ต้นนะครับเป็นเจ้าของร้าน Pause Cafe and Homestay ลพบุรีครับผมทุกขั้นตอนในการทำของเราคือผ่านกระบวนการที่สะอาด อย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความรู้มากนะครับ แต่ก็ได้ทั้งหน่วยงานนะครับที่เข้ามาแนะนำสอนเราว่าเราควรจะต้องปฏิบัติแบบไหน หรือว่าควรจะต้องทำขั้นตอนไหนบ้างนะครับในเรื่องของความสะอาดหรือในเรื่องของครัวของเรานะครับคือเหมือนเราได้พรีเมียมขึ้นมาแล้ว เราผ่านพรีเมียมมาเนี่ยโดยที่ว่าเราใช้วัตถุดิบจริงๆ เราไม่ใช่แค่ ซื้อวัตถุดิบพรีเมียมมา ในตอนที่เขาตรวจสอบหรือว่าตอนที่เกษตรเข้ามาดู คือเราใช้วัตถุดิบของ Q Restaurant จริงๆจริงๆผมก็อยากจะพัฒนาให้เป็น2ดาว3ดาว4ดาวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือพยายามพัฒนาร้านให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม เพราะว่าอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับลูกค้าจริงๆครับ ก็ถ้าเกิดว่าเมนูแนะนำของเรานะครับ จะมีสลัดทูน่า สลัดไก่กรอบ สลัดกุ้งทอดนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นผักออร์แกนิกครับผม แล้วก็จะมีตัวของข้าวผัดพริกสดปลาทู ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำของทางร้านที่ลูกค้าจะชอบทานมากครับแล้วก็จะมีตัวยำ ก็จะมียำต่างๆครับ ยำหมูยอ ยำไส้กรอก ยำรวมมิตรทะเลอะไรเงี้ยครับผม ที่จะเป็นเมนูขายดีของทางร้านครับผม เทรนด์ของคนยุคนี้ครับ ส่วนมากเขาจะมารักสุขภาพมากขึ้น และเรื่องของอาหารการกินต้นมองว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรากินสิ่งที่ดี กินของที่ดีเข้าไปร่างกายเราก็จะแข็งแรงครับผม เราจะมารอให้เราเกิดเจ็บป่วยมาก่อน แล้วเราค่อยมากินของที่มันดีตัวนี้มันก็อาจจะสายเกินไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นอ่ะการที่เราเลือกกินสิ่งที่ดีเนี่ยต้นว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ก็เหมือนพอเราทำร้านอาหารของ Q Restaurant แล้วเราเป็นตัวพรีเมียมขึ้นมาเนี่ย เวลาเราไปทานอาหารในหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ยเราจะต้องแอบดูแล้วว่าเฮ้ยร้านเนี้ยเขามีมาตรฐาน Q ไหม เราเลือกอยู่3 choice 1 2 3 ร้านไหนที่มี Q Restaurant เราก็เลือกไปที่นั่น เหมือนการันตีอยู่แล้วครับว่าร้านเนี้ยคือใช้วัตถุดิบที่ดีแล้วก็ปลอดภัย ก็ถ้าเกิดเมนูของหวานนะครับทางร้านก็จะมีเป็นเค้กก็คือว่าตัวเค้กพี่สาวจะเป็นคนทำเองครับผมเพราะว่าเราจะเลือกวัตถุดิบที่แบบดีจริงๆครัวซองก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าแบบชอบมากๆเพราะเรามีหลายรสชาติครับแล้วก็จะเป็นวาฟเฟิลฮ่องกงครับแล้วก็ไอศครีม homemade เครื่องดื่มของเราก็จะมีทั้งเมนูกาแฟชาอิตาเลียนโซดาแล้วก็เป็นสมูทตี้นะครับผลไม้สดครับผมถ้าเมนูแนะนำของเรานะครับในส่วนของกาแฟก็จะเป็นตัว Pod Coffee ครับตัวนี้จะเป็นกาแฟค็อกเทลครับผมจะเป็นกาแฟ shake ก็จะได้ความสดชื่นครับแล้วก็แปลกใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวชาก็จะมีตัวชาลิ้นจี่กุหลาบแล้วก็ชาพีชครับสองตัวนี้จะเป็นเมนูแบบแนะนำแล้วก็ลูกค้าชอบมากๆมาแล้วคือต้องทานซ้ำครับผมแล้วก็อิตาเลียนโซดาของเราจะมี3ตัวครับก็จะเป็นตัวกุหลาบลิ้นจี่มะนาวโซดาเลอบูกีนแล้วก็อัญชันมะนาวโซดาครับผม3ตัวนี้จะเหมาะกับอากาศบ้านเราครับจะให้ความสดชื่นแล้วก็ เปรี้ยวๆหวานๆครับตัวนี้ จะเป็นเมนูชาไทยโกโก้นะครับผมจะมีความหอมของชาแล้วก็มีความเข้มของโกโก้ครับผม ก็นอกจากอาหารเครื่องดื่มแล้วนะครับทางเราก็จะมีเป็นส่วนให้บริการของโซนที่พักด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด3โซนครับผมโซนที่1ก็จะนอนได้2ท่านนะครับจะเป็นบ้านเดี่ยวโซนที่2จะเป็นวิวทุ่งหญ้านะครับแล้วก็จะมีโซนที่3เป็นโซน Family นะครับตัวนี้คือโซนใหม่ของเราที่เพิ่งเปิดเลยสดๆร้อนๆ อันนี้ต้นก็อยากจะขอบคุณหน่วยงานเกษตรและสหกรณ์นะครับที่มอบสิ่งดีๆแล้วก็มาแนะนำเกี่ยวกับผู้ประกอบการนะครับถ้าไม่ได้หน่วยงานนี้ก็คือต้นก็ไม่มีความสามารถอัพระดับร้านของตัวเองให้ถึงเป็น Q Restaurant Premium ได้ครับผม